ครัวบันนี่ชวนทำยำวุ้นเส้นหมูยอเครื่องแน่นจ้ะทุกคน วันนี้น้ำยำทำง่ายรสแซ่บมากๆเลยจ้า เดี๋ยวเราไปทำเมนูง่ายๆแต่ว่าอร่อยน่ากินกันเลยค่ะยอจ้า
เตรียมหมู
เนื้อแน่นๆเด้งๆเลย อันนี้ซื้อมาจากเซเว่นนะจ๊ะ ห้าสิบ บาทนิดๆนึงนะ แต่ว่าอันใหญ่มาก แล้วก็ซอยหอมแดงเลยจ้า หั่นครึ่งก่อนเราค่อยเอามาซอยนะคะ มะเขือเทศจ้า ตั้งโอหรือว่าขึ้นช่ายอะไรก็แล้วแต่จะเรียกเลยจ้า สักสองสามต้น นี่ซอยพริก แล้วก็ของเตรียมไว้พร้อมแล้ว น้ำตาลทรายหนึ่งช้อน น้ำตาลปี๊บสองช้อน แล้วก็น้ำมะนาวสี่ช้อน น้ำปลาสี่ช้อน น้ำกระเทียมดองนิดนึงนะคะ คนคนคนน้ำตาลให้ละลายเลยจ้า พริกนะคะ ใส่เข้าไปเลยจ้า สาดไปเลยจ้ะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยตามชอบนะจ๊ะ หมูสับค่ะ เอามารวนก่อนนะคะ นี่ลวกลวกลวกให้พอสุกนะ เอามาใส่ลงไปในน้ำยำของเราเลยค่ะ หมูยอนะ วันนี้เราใส่แบบว่าจุกๆเลยจ้า วุ้นเส้นนะคะ วันนี้ใช้ของตาเกรนคู่นะคะ ผักต่างๆของเราค่ะ ใส่ลงไปเลย นี่ หอมแดงนะคะ ขึ้นช่าย แล้วก็อะไรนะ มะเขือเทศ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้า น้ำยำแซ่บๆ รสเด็ดๆ ทำง่ายๆมากๆ วุ้นเส้นเหนียวนุ่มชุ่มคอ ยำวุ้นเส้นของเรานะจ๊ะ อื้อหือ แซ่บมากๆ อ่า โรยถั่วลิสงลงไปเลยจ้ากรุบๆกรอบๆนะจ๊ะ เพิ่มความกรอบและความมัน มาเสิร์ฟกันเลยจ้า เสร็จแล้วจ้า ยำวุ้นเส้นหมูยอเครื่องแน่นของเราค่ะ